เจ้าแฟนเก่าคนเนี้ย เขาด้วยความเป็นคู่อ่ะมันสัมผัสบางอย่างได้ว่าฉันบอกแล้วว่าเขาเจอสถานการณ์ชีวิตคล้ายๆกับเราเสมอ เพราะนั้นมันดิ่งอ่ะมันดิ่งปุ๊บก็หาใครสักคนหนึ่งที่คอย รับฟังตอนที่กูมีปัญหาเรื่องชีวิตการเงินและตอนที่หนูคบกับเขาช่วงแรกก็ดูเป็นวัยที่ยังไม่ค่อยมีเงินมันเลยนึกถึงหนูขึ้นมาเพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้ที่เขาคุยกับหนูแล้วเขารู้สึกไงเขา happy มาก10ถ้วยนี่คือรู้สึกอยากวนเวียนกลับมาเป็นครอบครัวเลย โดยที่ไม่สนด้วย ว่าตัวหนูจะมีสามีอยู่แล้วด้วยเพราะเนื่องจากคู่ที่เป็นจุด3จุดนี้ครับ มันเป็นคู่ที่ไม่ได้สนเรื่องความถูกต้องกฎเกณฑ์สังคมสนแค่ฉันต้องเอาคู่คนนั้นมาครอบครองให้ได้ถ้าเป็นคู่ที่ทำให้ฉันสบายใจ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ปัจจุบัน ต่อให้หนูบอกสถานะ เขาก็ไม่ได้รู้สึกจะถอยและทำไมเรารู้สึกว่ายังต้องคุยกับคนนี้ไว้ ทั้งที่เราก็รู้สึกผิดกับสามี เพราะสามีไม่ได้ชมหนูครับ ชีวิตคู่ของหนูในพื้นดวง เบสิกขั้นต่ำนี่ดูคู่ครอง ชนชาวนรก ชนความสุข คู่ครองต้อง skinship เก่ง และความทรงจำในอดีตที่ หนูกับแฟนเก่าเจอกันมันก็เป็นวัยที่มีความร่าเริง skinship กันบ่อยเนาะไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กนะ skinship มันหมายถึงการสัมผัสแตะเนื้อต้องตัวการกอดการพูดที่เหมือนโอบกอดเราอยู่แม้จะอยู่ทางไกลว่าฉันกอดเธออยู่นะแม้จะไม่มีโอกาสได้สัมผัสตัวแต่ฉันกอดเธอได้ยินถึงความอบอุ่นสัมผัสได้ไหมอะไรเงี้ยคือมันต้องมีวิธี skinship ซึ่งไอ้แฟนคนสามีคนปัจจุบันนะครับ ไม่มีอะไรที่เป็น skinship เลยเวลาพูดแทบจะกอดอกใส่กันแทนที่จะมากอดจับไหล่พูดคุยกันดีๆเป็นเหตุผลที่หนูรู้สึกว่าหนูขาดอะไรบางอย่างไม่รู้อะ มันเลยนึกถึงเหมือนไอ้เขาเนี่ยที่นึกถึงว่าเวลาเขามีปัญหาหนูแม่งดันเป็นคนรับฟัง เหมือนกันพอไอ้นี่โผล่มาเขาก็ดันไอ้แฟนเก่าก็ดันเป็นคนที่ skinship หนูได้ดี ในเวลาที่เศร้าในเวลาที่มีความสุขมันก็เลยยังเก็บคนนี้ไว้เพราะคาดหวังว่าบางจังหวะเราอาจจะได้มีโอกาส skinship บ้างแต่ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นหรอกนะเพราะกลัวเรื่องมันใหญ่โตกว่าเดิมแต่เนี่ยมันเป็นแสงไฟน้อยๆในใจที่รู้สึกว่าฉันต้องการถูกกอด ฉันต้องการถูกดูแลจังฉันต้องการถูกใส่ใจมากกว่านี้ เพราะนั้นไม่ได้แปลว่าหนูจะต้องเลือกใครหรือเลิกกับใครแต่ให้รู้ไว้ว่าถ้าเกิดหนูกลับไป มีกำลังใจก็แล้วกันเอาเป็นว่าหนูเวอร์ชันมีกำลังใจอะ ถ้ากลับไปพูดคุยเวลาเขาเรียกร้องสนใจแล้วก็ชมเขาหรือ ที่แบบชมเรื่องการแต่งตัวบุคลิกภาพเขาชมเรื่องของที่เขาใส่มันดูดีมันเสริมสง่าราศีเขาอะครับถ้าหนูทำสิ่งเหล่านี้กับสามีคนปัจจุบัน หลังจากทำแล้วนะเขาจะเริ่มชวนไปกินข้าวทำนู่นทำเนี่ย ตอนที่เขาเริ่มชวนเริ่มพยายามแบบเธออยากได้อะไรไหมฉันจะไปนู่นไปนี่เอาอะไรหรือเปล่าพอเขาเริ่มถามแบบเนี้ย สิ่งที่หนูต้องขอเป็นอย่างแรกไม่ใช่ของกิน หนูต้องขอเรื่องหนึ่ง กอดฉันบ่อยกว่านี้ตอนพูดกับฉันได้ไหม จับมือฉันบ่อยกว่านี้ได้ไหมช่วงนี้ฉันไม่รู้เป็นอะไรใจวิวฝันร้ายตลอดแต่ตอนที่นอนกอดแล้วแต่ตัวเธอมันฝันดีแต่ไม่รู้ว่าเธอจะโอเคไหมนี่คือสิ่งที่ฉันอยากได้ที่สุดหลังจากนี้ทำให้ฉันบ่อยๆได้ไหมแล้วก็ อย่าลืมนะนี่คือเงื่อนไขที่ต้องเติมแบตให้เขาตลอดเพราะเขาได้สิ่งนี้จากหนูเรื่อยๆเขาจะฟังคำสั่งหนูทุกอย่างเหมือนแบตเต็มอะโทรศัพท์แม่งจะเล่นอะไรก็ได้แต่ถ้าไม่ได้เติม ขออะไรคุยอะไรก็จะมีปัญหาชีวิตคู่อันนี้คือเรื่องที่ต้องระวังนะครับ